อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเช็คเสียงขออนุญาตเช็คภาพนะครับ ถ้าภาพสวยนะฮะ คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็มีความสุขในการดูนะครับเสียงดีคุณลูกค้าก็มีความสุขในการฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมเป็นอะไรวันนี้คุณลูกค้า <laughs> มีความสุขมีความสุขทุกท่านเลยนะฮะเข้าพรรษาแล้วมีความสุขทุกท่านเลยนะครับนี่อ่ะทำหน้าปกเสร็จแล้วก็ดูน้องภูมิไปพลางๆก่อนนะครับนี่สอบถามกันได้นะครับผู้รู้ผู้รู้นะลูกค้าบอกจักรยานเยอะจังอ้าวจักรยานเยอะอยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมนัด มาใหม่มาใหม่คุณลูกค้าหลายแบบหลายรุ่นเดี๋ยวผมนัดวัน Live สดอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้คิวฮาร์ดไลน์เต็มเลยคุณลูกค้า ฮาร์ดไลน์คิวเยอะอาทิตย์นี้คุณลูกค้าโอ้โหผมเห็นแล้วรู้สึกแบบโอ้โห อืมอ่ะขออนุญาตเอ่อกดไลค์กดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับนะเช็คเสียงโอเคไหม ที่แผนกฮาร์ดไลน์นะฮะเตาแก๊สหนึ่งหัวสองหัวลดราคาพิเศษที่แผนกฮาร์ดไลน์นะครับนี่เจอแล้วเจอแล้วเตาแก๊สนะครับ ปกติเตาแก๊สไม่ค่อยได้ Live สดนะอืมก็จะพยายาม Live สดจะพยายามเอาสินค้าที่อยู่ในห้าง Taweekit Supercenter ของแต่ละแผนกมานำเสนอให้คุณลูกค้า ให้บ่อยที่สุดคุณลูกค้าแล้วก็ให้ให้มากที่สุดนะคุณลูกค้านะอะไรที่ไม่เคยนำเสนอก็จะนำเสนอให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับนาน ถึงจะขายไม่ได้ใน Live สดผมก็ไม่มีปัญหา ขอเก้าอี้ด้วยจ้า นะ ขอเก้าอี้เนี่ยเออนะเดี๋ยวพูดคุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งอ่าถึงจะขายไม่ได้ใน Live สดผมก็ไม่มีปัญหานะครับคุณลูกค้าผมก็จะ พูดคุยกับคุณลูกค้าไปก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะคุณลูกค้าสอบถามอะไรสอบถามได้ พอดีฉากหลังจะเป็นจักรยานไปด้วยนะครับเออโอ้โหบรรยากาศวันนี้วันจันทร์ด้วยคุณลูกค้าบรรยากาศดีบรรยากาศดีอ่ะมาเลยจ้ามาเลย อ่ะน้องสาวกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า วันนี้เราจะเจอกับน้องภูมิตรงนี้แหละนะครับน้องภูมิเนอะบรรยากาศดีนะเนี่ย <laughs> อ่ะคุณลูกค้าท่านใดที่อยากดู อยากดูเตาแก๊สนะฮะเตาแก๊สวันนี้ เรานำตัวอย่างเตาแก๊สที่มีจำหน่ายที่ห้าง Taweekit Supercenter หลายยี่ห้อหลายราคามาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เห็นกันในวันนี้นะครับนะแล้วก็คุณลูกค้าที่จะดูย้อนหลังก็โอเคนะครับเพราะว่าผมจะใช้เวลาแต่ละแต่ละช่วงของการ Live ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองคุณลูกค้าก็ดูแบบไฮไลท์ไปเลยก็ได้นะครับใน YouTube จะมีไฮไลท์คุณลูกค้า แต่ตอนนี้ YouTube ช้านิดหนึ่งคุณลูกค้า YouTube ช้านิดหนึ่งเพราะว่า มี Live สดเยอะแล้ววิดีโอจะลง YouTube มันช้านิดหนึ่งผมก็เลยแบบเออนะนะไม่เป็นไรจะพยายามเร่งให้ทันเพราะว่า YouTube ของเราโอ้โหเยอะมาก สองจุดเท่าไหร่นะสองจุดเท่าไหร่พันคนนะ จำไม่ได้ละดูสิคือ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆทาง YouTube ของทวีกิจนะครับแล้วก็จะมี TikTok ของทวีกิจด้วยคุณลูกค้าอยากจะดูอะไรที่มันสั้นๆกระชับ กระชับนะกระชับใน TikTok ของทวีกิจได้เลยนะครับเรามี TikTok เรามี Twitter Twitter ก็จะเป็นข่าวสารของทวีกิจอ่า Instagram ก็มีข่าวสารแต่ละวันของทวีกิจให้คุณลูกค้าได้รู้ว่าวันนี้ทวีกิจเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับบางช่วงของตอนอาจจะช้านิดหนึ่งนะคุณลูกค้า ไม่ได้แก้ตัวนะ ไม่ได้แก้ตัว แต่ลืม <laughs> ลืมจริงๆคุณลูกค้าบางทีว่าเอ๊ะมาตอนเช้าๆวันนี้จะ Live ไอ้เตาแก๊สนะเออเตาแก๊สก็เอ๊ะไลฟ์อะไรนะบางทีก็ลืมนะโอเคอ่ะมาเตาแก๊สมาน้องภูมิเรา น้องภูมิเราเราอย่างงี้ง่ายๆน้องภูมิเราไม่ซีเรียสนะเพราะว่าตั้งกล้องสูงก็เตาแก๊สอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะตั้งกล้องเตี้ยๆอย่างเงี้ยสบายๆนะอ่ะโอเคนะครับเอาราคาถูกที่สุดก่อนมาน้องภูมิถูกที่สุดอ่าอันนี้เนาะมาน้องภูมิออโต้คุณลูกค้าออโต้ถูกที่สุด เออเอ้ยน้องภูมิมีโต๊ะตั้งก็ดีน้องภูมิเนาะเออโต๊ะกลมเราแถวนี้มีไหม <laughs> ตั้งให้ลูกค้าดูแล้วก็น้องภูมิอธิบายไปด้วยนะจ๊ะนี่อ่าเตาแก๊สแบบนี้คุณลูกค้านะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งหัวหนึ่งหัวมีอ่า เขาเรียกอะไรนะเอ่อ ว่าจะถามบ๊อบบ๊อบคงไม่รู้บ๊อบไม่เคยทำกับข้าวคุณลูกค้า บ๊อบบ๊อบพนักงานจักรยาน <laughs> เดี๋ยวน้องภูมิอธิบายดีกว่าน้องภูมิเขาถนัดอยู่แล้วนะอ้าวทำไมเราเตี้ยจัง เหรอเออเราเตี้ยจัง มีไหมเออไม่เป็นไรฮะถือเอาก็ได้น้องภูมิเรา <laughs> โอเคอ่ะอันนี้ แบบนี้โครงสร้างจะเป็นอย่างนี้คุณลูกค้าอ่าพอเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนก็จะเปิดโอกาสให้น้องภูมิแสดงความสามารถเป็นพิเศษแล้วเราไม่มีถังแก๊สมาต่อให้นะคุณลูกค้านะ <laughs> แล้วก็จะมี ที่รองที่รองที่รองภาชนะอยู่ตรงนี้แล้วก็หัวแก๊สอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นเตาแก๊สปิกนิก ใส่เขาเรียกอะไรนะ ใส่แก๊ส ใส่แก๊สที่เป็นกระป๋องนะลองอขอกระป๋องแก๊สสักหนึ่งกระป๋องนะจ๊ะอ่าน้องป๊อปโอเครบกวนหน่อยอันนี้เป็น เตาแก๊สแบบปิกนิกนะฮะเป็นปิกนิกเอาไว้ท่องเที่ยวอันนี้กระป๋องตั้งป๋องนี่เตาแก๊สกระป๋องราคาเท่าไหร่
แบบแพ็คร้อยยี่สิบเก้าบาท
แบบแพ็คหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถ้าแบบกระป๋องอะ
แบบกระป๋องสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าคุณลูกค้าสี่สิบเก้านี่อย่างนี้นะคืออยากอยากคืออยากจะการน้องภูมิอ่ะสองคนอยากจะลองให้คุณลูกค้าเห็น <laughs> เราไม่มีแก๊สแต่เปิดแก๊สก็เสียเปล่าใช่ไหม <laughs> อ่าแบบนี้นะแบบนี้นะอ่าอันนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ กระป๋องละ
แบบนี้กระป๋องละสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาทคุณลูกค้ากระป๋องละสี่สิบเก้าบาทแบบนี้นะอันนี้สำหรับปิกนิกคุณลูกค้าจะไปปิกนิกหรือนานๆจะจะกินกันทั้งครอบครัวที่หนึ่งก็อย่างนี้เลยก็ได้นะฮะนี่เปิดมาก็เจอเลย นะครับ ใช้อย่างระมัดระวังคุณลูกค้าอ่ะ ปุ่มต่างๆก็มีประมาณนี้คุณลูกค้าประมาณนี้นะปุ่มปิดเปิดก็อยู่ประมาณนี้คุณลูกค้าเหมือนกันทุกอย่างนะฮะอันนี้ปุ่มอ่าเรียกอะไรนะเอ่อ ล็อกแก๊สใช่ไหม
ใช่ครับ
ล็อกแก๊สล็อกแก๊สปุ่มกวาดล็อกแก๊สอ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากผลิตภัณฑ์ของออโต้คุณลูกค้าผลิตภัณฑ์ของออโต้ด้านล่างจะเป็นประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นเตาแก๊สปิกนิกก็เลยต้องโชว์นานนิดหนึ่งก่อนนะครับนะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากออโต้หัวเดียวหัวเดียวอันนี้เป็นเตาแก๊สแบบปิกนิกคุณลูกค้าแบบปิกนิกนะครับอ่ะต่อมาสามร้อยเก้าสิบเก้าเช่นกันแต่เป็นเตาแก๊สแบบตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะเคลื่อนย้ายได้ไหมก็ย้ายได้แต่ว่าอยากจะตั้งโต๊ะนะฮะอยากตั้งโต๊ะอย่างนี้นะครับอ่าโอเคอ่ะน้องภูมิจับนิดนึงโอเคนะครับก็ ที่รองแก๊สเหมือนเดิมอันนี้คือแถมให้เลยนะคุณลูกค้านะไม่ใช่ว่ามีแค่โครงอย่างนี้นะมีหัวแก๊สมีที่รองแก๊สแถมไม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีโครงสร้างทั้งหมดนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ของออโต้เช่นเดียวกันนะครับที่ต่อแก๊สอยู่ด้านหลังคุณลูกค้าที่ต่อแก๊สอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่นะดูข้างล่างก็ประมาณนี้โครงสร้างก็จะง่ายๆนิดนึงงานก็ละเอียดนะครับคุณลูกค้าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นหัวเดี่ยวนะฮะเตาแก๊สสแตนเลสคุณลูกค้าจากออโต้เตาแก๊สสแตนเลสจากออโต้นะคุณลูกค้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่บ้านผมก็ใช้รุ่นนี้แหละออโต้สามเก้าเก้าอืมก็ทำกับข้าวแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นแค่นั้นนะจบ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าโอเคสามเก้าเก้าผ่านไปอันนี้คือเตาแก๊สอ่าออโต้หัวเดี่ยวนะครับ ยังมีสามเก้าเก้าที่เดียวกันนี้ของผลิตภัณฑ์ของ Smart Home คุณลูกค้า Smart Home นะเมื่อกี้ของออโต้อันนี้ของ Smart Home คุณลูกค้าประมาณนี้เหมือนกันเหมือนกันฟังก์ชันการใช้งานก็เช่นเดียวกันคุณลูกค้าความปลอดภัยมีสูงนะครับคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นหัวที่เป็น รูออกด้านข้างหลายๆรูตรงนี้นะ เออหัวงี้ก็ดีนะเนี่ยเออหัวเมื่อกี้โอ้หัวแบบ เป็นรูขึ้นนะอ่ะที่รองแก๊สแล้วก็ ปุ่มปิดเปิดปุ่มเร่งไฟอยู่ตรงนี้หมดเลยคุณลูกค้าอย่างนี้ละอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับใช้งานง่ายสะดวกเพียงต่อแก๊สเข้าไปด้านหลังก็สะดวกสบายคุณลูกค้ามีรูให้ต่อแก๊สด้วยนะครับด้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะก็ระมัดระวังในการใช้แก๊สด้วยนะครับสำคัญที่สุดนะยี่ห้อไหนก็ดีทุกยี่ห้อที่ขายที่ห้าง Taweekit Supercenter แต่สำคัญที่สุดคือระมัดระวังเรื่องแก๊สนะคุณลูกค้านะระมัดระวังจริงๆอันนี้ฝากเตือนจากห้างทวีกิจนะคุณลูกค้าอ่ะโอเค การทดลองใช้ได้ไหมใช้ได้คุณลูกค้าทดลองเสร็จใช้ได้หมดเลยแล้วก็ถ้าคุณลูกค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายในเจ็ดวันนะคุณลูกค้าเอาไปต่อที่บ้านเสร็จแก๊สมันพุ่งเยอะเกินจะปรับจุดไหนอะไรยังไงปรึกษาพนักงานขายได้น้องภูมิแน่นอนโอเคเลยนะเพราะว่าบางทีเราเปิดปุ่มของมันจะมีปุ่มเขาเรียกอะไรนะจะมีช่องเอ่ออ๋อไอตัวถ้าตัวเดี่ยวจะต่อง่ายเพราะว่าช่องช่องช่องแก๊ส เนี่ยนะนี่นะคุณลูกค้าเอ่อ นี่นี่จะมีช่องอย่างนี้นะน้องภูมินะต้องเปิดเห็นรูใช่ไหมนี่นี่คุณลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ การที่จะต่อแก๊สคุณลูกค้าอย่าไปปิดรูแก๊สนะเนี่ยถ้าปิดรูจะเกิดอะไรขึ้น น้องภูมินี่ใช่ไหมปิดรูอากาศไม่เข้าออกซิเจนไม่เข้าการจุดก็จะไม่เกิดนั่นเห็นไหมโอ้ไม่ธรรมดานะภูมิเราสองคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยต้องเปิดรูไว้นะต้องเปิดรูไว้คุณลูกค้าต้องเปิดรูไว้ เปิดเยอะเปิดน้อยก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะสะดวกนะครับอันนี้คือวิธีการต่อนะต่อก็ต่อต่อตรงนี้แล้วก็แก๊สเข้าตรงนี้แก๊สเข้าตรงนี้อันนี้ผลิตภัณฑ์ของ
ฮานาบิ
ฮานาบิชิฮานาบิชิห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทผลิตภัณฑ์ของฮานาบิชิโอเคอยู่แล้วแล้วก็ ที่รองภาชนะจะเป็นสแตนเลสอย่างดีคุณลูกค้าสวยมากที่รองภาชนะเป็นสแตนเลสสวยจริงๆคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับแบบนี้นะคุณลูกค้าแบบนี้นะ ห้าร้อยเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้ามา โปรด ลอกพลาสติกออกก่อนใช้งานใช่ถูกต้องคุณลูกค้า <laughs> นี่เขาเขาเขาอันนั้นถูกนะอาหัวแกจะเป็นอย่างนี้นะครับฮานาบิชิหัวเดียวห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้านำเสนอในวันนี้นะครับนี่วันนี้รบกวนน้องภูมิและน้องภูมิก็จะแบบ
อันนี้จะพิเศษหน่อยเป็นหออินฟราเรด
อันนี้พิเศษน้องภูมิบอกพิเศษมาก <laughs> น้องภูมิบอกพิเศษเป็นหัวอินฟราเรดนะคุณลูกค้านี่ต้องถอดพลาสติกออกหัวคืออย่างนี้อ่ะแก๊สเข้าแก๊สเข้าช่องเข้าเหมือนเดิมใช่ไหมน้องภูมิ
ใช่ครับผม
อ่านี่ช่องแก๊สเข้าเหมือนเดิมคุณลูกค้าแบบนี้นะแบบนี้นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับมีช่องเอ่อทุกตัวเขาจะมีช่องแก๊สช่องให้อากาศเข้าทุกทุกอันของของนี่เลยนะครับเป็นแบบอินฟราเรดคุณลูกค้าอย่างนี้นะฮะอันนี้คืออที่รองภาชนะเราแถมให้แถมให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วคุณลูกค้า แบบนี้ เนี่ยอินฟราเรดเวลาเรา ต่อแก๊สเปิดเข้าไปเปิดอันนี้คือปุ่มเปิดจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดทุกรุ่นนะคุณลูกค้านะมีปุ่มเร่งปุ่มเปิดปุ่มปิดแล้วก็มีเร่งอยู่ในตัวคุณลูกค้าอยู่ในตัวนะมีเร่งเร่งไฟให้แรงขึ้นอยู่ในตัวนะครับอันนี้ของ Smart Home ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเป็นเตาแก๊สอินฟราเรดเวลาเรา เปิดแก๊สแล้วก็จุดไฟอันนี้จุดไฟใช่ไหม
นะครับหมุนเปิดมันก็จะติด
หมุนเปิดหมุนเปิดก็จะติดเลยคุณลูกค้า อ๋อต่างจากที่มีหัวเป็นรูๆนะคุณลูกค้านะถ้าอินฟราเรดก็คือเราเปิดแก๊สปั๊บก็จะติดเลยนี่ผู้รู้ของน้องภูมิมาแล้วไม่ต้องห่วงนะฮะแต่ถามผมมันก็ได้ทำกับข้าวไม่ค่อยรู้เรื่องนะจ๊ะ อ่าแบบนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทของ Smart Home คุณลูกค้าแนะนำรุ่นนี้แนะนำนะ อันนี้เอ่อจะดีต่อภาชนะใช่ไหมเอ่อภาชนะมันจะจะไม่มีแบบเปลวไฟเปลวควันไปเลียภาชนะไม่มีเขม่าด้วยคุณลูกค้าอันนี้ดีนะเนี่ยเออน่าสนับสนุนนะนี่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเองอ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะคุณลูกค้านี่อย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณลูกค้าทิ้ง add ไลน์กันมาหรือไม่ก็เอ่ออะไรนะ inbox เข้ามานะครับสอบถามกันได้เลยคุณลูกค้าแบบนี้นะห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทแบบหัวอินฟราเรดคุณลูกค้าเห็นไหมไลฟ์สดของเตาแก๊สได้ความรู้เยอะเลยทีเนี้ย <laughs> ได้ความรู้จากน้องภูมิมาแหละ เออโอเคนะเตาแก๊สหัวเดียวหัวเดียวนะครับอ่ะหัวเดียวอีกรุ่นหนึ่งนะครับโอ้โหรุ่นนี้เป็นหัวรุ่นแบบ อู้ทำไมสวยกว่าเก่า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทจากสมาร์ทโฮมคุณลูกค้าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทจากสมาร์ทโฮมอ่า ใช้กับวาล์วชนิดหัวเร่งนั่น <laughs> ชนิดหัวเร่งคุณลูกค้าโอ้โหอ่าโอเคโอเคแบบนี้นะครับอ่ะที่ต่อเหมือนเดิมคุณลูกค้าที่ต่อแก๊สด้านหลังเหมือนเดิมปุ่มปิดเปิดปุ่มเร่งก็โอเคเหมือนเดิมนะครับเป็นเตาแก๊สชนิดรูแบบ รูออกแบบอ่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่แบบรูรูนะเป็นออกแบบเออเขาเจาะรูแบบอย่างนี้มาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่า กันเปลวไฟออกมากันควันอะไรต่างๆออกมาเยอะเลยเป็นของสแตนเลสแล้วก็มีที่รองภาชนะให้ด้วยคุณลูกค้านะครับของ Smart Home นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเตาแก๊สหัวเดียวของ Smart Home เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทรุ่นนี้ รูปร่างสวยคุณลูกค้าเห็นไหมอันนี้เช็ดออกง่ายถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยเช็ดออกง่ายเป็นตัวลื่นเป็นกระจกใช่ไหมเนาะกระจกนี่เนี่ยกระจกลื่นเป็นกระจกกระจกจะแตกไหมเวลาเรา ทำกับข้าวร้อนๆไม่แตกคุณลูกค้าไม่แตกเขาทดสอบมาอย่างดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่แตกแน่นอนนะฮะปุ่มปิดเปิดโอเคนะครับปุ่มต่อด้านหลังก็โอเคอันนี้จะหนักนิดนึงอันนี้คือมาตรฐานเขาก็คือหนักมากหนักแล้วก็วางวางไว้บนโต๊ะวางไว้กับที่ก็สบายๆเลยคุณลูกค้าของ Smart Home เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเตาแก๊สหัวเดียวนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับคุณลูกค้าจะแคปหน้าจอ โทรมาสอบถามก็ได้ inbox มาสอบถามก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับนี่โอเคนะมาอ่ะอีกสักรุ่นหนึ่งของเตาแก๊สหัวเดียวนะฮะหัวเดียวนะครับมีตั้งแต่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจนกระทั่งถึงเจ็ดร้อยกว่าบาทหัวเดียวคุณลูกค้าแล้วแต่ ความนิยมชมชอบของคุณลูกค้าที่จะนำไปใช้งานตั้งแต่เตาแก๊สปิกนิกหรือไม่ก็เตาแก๊สที่ใช้ในครัวเรือนก็ได้เลยนะครับอันนี้ของออโต้นะคุณลูกค้าออโต้นะครับออโต้เตาแก๊สนี้ เป็นแก้วเหมือนกันข้างบนเป็นแก้วเหมือนกันถูออกง่ายอะไรง่ายอันนี้ ใช้กับวาล์วชนิดเร่งเท่านั้นวาล์วชนิดเร่งก็คือวาล์วแบบไหน เรามองเรามีตัวอย่างไหม ไม่มีไม่มีคุณลูกค้า ไม่มีวาล์วไม่มีตัวอย่างวาล์วชนิดเร่งให้คุณลูกค้าดูใช้กับวาล์วชนิดเร่งคุณลูกค้านะฮะวาล์วแบบธรรมดาทั่วไปสีแดงๆใช้ไม่ได้นะเอ่อวาล์วแดงๆที่เคยใช้คุณลูกค้าอ่ะ ตัวอย่างวาล์วแดงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้นะอย่างวาล์วแดงอย่างนี้นะคุณลูกค้าอย่างนี้นะ ใช้ไม่ได้กับเตาแก๊สรุ่นหัวเร่งอย่างนี้นะต้องใช้วาล์วรุ่นหัวเร่งนะฮะแบบนี้นะฮะถึงจะใช้ได้โอเคเพราะว่าคุณสมบัติของเขาจะแตกต่างจากเตาแก๊สโดยทั่วไปนะคุณลูกค้านะครับนะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทของของ ออโต้ของออโต้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่ตรงแผนกฮาร์ดไลน์ครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกำลัง Live สดอยู่จ้าเนี่ยทางโทรศัพท์เข้าสนุกดีคุณลูกค้า <laughs> นะครับนะก็ของออโต้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าเตาแก๊สคริสตัลข้างบนเขาเรียกว่าคริสตัล สวยรูปร่างสวยน่าใช้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสอบถามพนักงานขายได้เลยของอพนักงานขายจะมีเฉพาะเตาแก๊สอยู่แล้วคุณลูกค้าสอบถามได้จะเร่งไฟขนาดไหนจะต่อแบบไหนยังไงใช้หัวเร่งยังไง เวลาต่อแก๊สเขาจะมีหัวเร่งคุณลูกค้าหัวเร่งแก๊สนะหัวเร่งแก๊สแบบธรรมดาก็มีที่เป็นหัวแดงๆหัวหมุนได้แล้วก็หัวเร่งแก๊สแบบแบนๆเรียบๆก็มีตัวบนจะปรับได้นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับนะสอบถามกันได้แล้วก็มีสายแก๊สเรามีสายแก๊สมีหัวเร่งแก๊สขายไหม มีมีใช่ไหมอ่ามีอยู่มีอยู่มีสายแก๊สมีหัวเร่งแก๊สขายให้คุณลูกค้าด้วยยกเว้นถังแก๊สเราไม่มีขายนั่นแหละ <laughs> นี่น่าจะมีครบวงจรใช่ไหมคุณคุณลูกค้าถามว่าน่าจะมีครบวงจรนะพี่ปองนะ <laughs> อยากมีครบวงจรคุณลูกค้าแต่แก๊สอยู่ในพื้นที่ขายตรงนี้อันตรายนะเราลองนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดนี่ก็คือภายในเจ็ดวันสามารถเปลี่ยนได้คุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าเอาไปลองดูแล้ววันวันต่อวันก็ได้เอาไปลองดูแล้วว่า ต่อแล้ว เปิดสวิตช์ปิดเปิด แก๊สไม่ขึ้น เปิดสวิตช์ปิดเปิด รูตันหัวแก๊สไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับก็สอบถามกันมาได้เลยทางเบอร์โทรแอดมินของทวีกิจได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรของพนักงานขายฮอตไลน์ได้พี่บอยพี่บอยเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพี่บอยนะอยู่ตรงไหนเนาะพี่บอยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่บอยอยู่แถวนี้พิมพ์เบอร์โทรลงไปให้ด้วยนะจ๊ะโอเคนะพี่บอยนะอืมนะก็เมื่อกี้หัวแก๊ส เตาแก๊สแบบหัวเดี่ยวไปแล้วนะครับอ่ะต่อมาสองหัวสองหัวทำอะไรได้บ้างคุณลูกค้าทีนี้มันยกยากนะคุณลูกค้านะสองหัวทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวตามภาพมากับน้องภูมิเลยคุณลูกค้ามานี่เลยนะครับ อันนี้คือประกอบจักรยานให้คุณลูกค้าอยู่นะ <laughs> คุณลูกค้าบอกโอ้โหอ่ะมาที่ฮานาบิชิก่อนนะครับน้องภูมิ เตาแก๊ส หน้าโอ้เตาแก๊สกระจกอันนี้คือกระจกคุณลูกค้านี่คือกระจก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคานี้
มีหัวอินฟราเรดกับหัวฟู่
นะ อันนี้หัวแบบอินฟราเรดใช่ไหม
ครับผม
หัวอินฟราเรดก็คือแดงๆขึ้นมาคุณลูกค้าอันนี้หัวแบบฟู่ๆขึ้นมาอ๋อผมนึกออกแล้วหัวฟูอันนี้แถมให้คุณลูกค้าอันนี้แถมให้นะ นะ อย่างดีอย่างดีคุณลูกค้าอย่างดีแน่นอนนะครับ double burner นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทของฮานาบิชิคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับดูแบบภาพกว้างก็ได้คุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าได้เลยได้เลยนะครับราคาถูกที่สุดของสองหัวอยู่ตรงไหนจ้า ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดก่อนคุณลูกค้าอ่ะของ Smart Home หกร้อยหกสิบเก้า บาท
สองหัว
Smart Home หกร้อยหกสิบเก้า บาท ต่อแก๊สด้านหลังก็ลักษณะคล้ายๆต่อแก๊สกับหัวเดียวนะ
ใช่ครับ
นี่หัวฟูหัวฟูคุณลูกค้าฟูฟูฟูแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแยกต่างหากกันสองหัวนี่แยกต่างหากทำกับข้าวพร้อมกันได้สองหัวอันหนึ่งต้มอันหนึ่งทอดได้นะครับคุณลูกค้าเป็นเตาแก๊สสองหัวต่อแก๊สได้ตามปกติเลยคุณลูกค้าเหมือนกับหัวเดียวที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับหกร้อยหกสิบเก้า บาทสมาร์ทโฮมหกร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับอ่ะราคาถูกต่อมา ต่อมาจะเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเตาแก๊สหัวคู่อ่า อาร์ วาย หนึ่งสี่ห้า อาร์ วาย หนึ่งสี่ห้า double บัน double อ่า burner เช่นเดียวกันคุณลูกค้าเป็นของฮานาบิชิเป็นของฮานาบิชิมีหัวฟูกับ อะไรนะ อินฟราเรดอินฟราเรดนะครับแล้วก็ต่อแก๊สด้านหลังเหมือนเหมือนกันคุณลูกค้าต่อเหมือนกันนะครับต่อเหมือนกันนี่นี่ต่อเหมือนกันแบบนี้นะนี่ต่อเหมือนกันคุณลูกค้าต่อเหมือนกันอ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ นี่แบบนี้นะครับนี่ปรับในตัว ปรับในตัวก็คือต้มแยกได้ทอดแยกได้คุณลูกค้าปรับในตัวนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหัวแก๊สที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับอันนี้ของฮานาบิชินะครับ อาร์ วาย หนึ่งสี่ห้า นะครับต่อมาจะเป็นแปดร้อยเท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทของสมาร์ทโฮมนะคุณลูกค้าแปดร้อยโอ้โห กระจกคุณลูกค้าเป็นกระจกเป็นกระจก เป็นกระจกนะครับคุณลูกค้าอย่างดีเลยเป็นหัวฟู่นะฮะนี่นี่หัวฟู่ฟู่คือฟู่ฟู่ฟู่อย่างนี้นะคุณลูกค้าใช้ผมใช้สรรพนามแบบนี้แล้วกันเนาะหัวฟู่ฟู่กับหัวแบบ เอาฟู่เหมือนกันแต่ว่าฟู่แรงกับฟู่อ่ารูเล็กกับรูใหญ่เอาแล้วกันนะรูเล็กอันนี้รูเล็กอันนี้รูใหญ่สามารถประกอบอาหารได้สองอย่างพร้อมกันได้เลยนะครับที่ปรับก็เช่นเดียวกันปรับไฟนี่จะมีบอกเลยมี on มี off มีไฟแรงไฟต่ำนะครับอ่าถ้าเป็นสาม สาม สามเปลวไฟก็ไฟแรงนะครับถ้าสองเปลวไฟก็ไฟก็ปานกลางถ้าหนึ่งเปลวไฟคือไฟต่ำแล้วคุณลูกค้านี่สัญลักษณ์บอกเลยใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ต่อแก๊สใช้ได้เลยนะครับแปดร้อยห้าสิบเก้า บาทของ Smart Home นะครับคุณลูกค้าอ่ะ up ขึ้นมานิดนึง up ขึ้นมานิดนึงตัวไหนตัวไหนอันนี้หนึ่งร้อย หนึ่งอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้นำเสนอไปแล้วเนาะฮานาบิชิอันแรกเลยนะครับแล้วก็ ต่อมาจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณลูกค้านี่ของออโต้นะคุณลูกค้าของออโต้มีโอ้สัญญามีพิเศษด้วยคุณลูกค้ามีพิเศษด้วยอันนี้ที่บังบังลมใช่ไหม เอามีที่บังลมคุณลูกค้าจริงๆนะเอามีที่บังลมด้วยลมมาทางไหนแล้วก็บังทางนั้นอ้าวเข้าท่าเข้าท่าโอเค นะครับอ่าออโต้นะออโต้เตาแก๊สหัวคู่นะคุณลูกค้ามีเป็นหัวฟู่ๆกับหัวแบบอินฟราเรดคุณลูกค้าต่อแก๊สใช้สะดวกใช้สบายนี่นะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเตาแก๊สสองหัวของออโต้ออโต้นะครับอ่ะตัวสุดท้าย สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้พิเศษคุณลูกค้า พิเศษมากๆเพราะ
หัวอลูมิเนียม
<laughs> เป็นหัวอลูมิเนียมนะฮะ นี่นี่หัวอลูมิเนียมแบบนี้ด้วย
อินฟราเรดสอง
อินฟราเรดสองหัวเลยคุณลูกค้าอินฟราเรดสองหัวแล้วก็มีแถมแบบนี้ให้ด้วยอันนี้คือเวลาลมมาทางไหนคุณลูกค้าก็หมุนเอาแล้วกันหมุนไปบังทิศทางลมก่อนนะอันนี้ก็เผื่ออากาศเข้านะหมุนทิศทางลมอยู่ทางเดียวคุณลูกค้าหมุนหาแล้วก็เอานี้วางไว้ข้างบนแล้วก็เอาภาชนะวางได้คุณลูกค้านี่แบบนี้เลยนะครับนี่เตาแก๊สอย่างนี้นะครับเตาแก๊สสองหัวรุ่นนี้นะคุณลูกค้าปุ่มปิดเปิดเขาจะอยู่ด้านบนคุณลูกค้าด้านล่างไม่มีอะไรนะฮะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่ press ก็คือกดก่อนแล้วก็หมุนนะกดก่อนแล้วก็หมุนนะคุณลูกค้าอย่าไปหมุนเลยนะหมุนเลยไม่ได้นะก็บอก press ก็คือกดกดปั๊บแล้วก็หมุนนี่คุณลูกค้าจะเอาไฟแรงไฟต่ำปิดเปิดไฟได้เลยนะครับได้เลยสำหรับอของรุ่นนี้ผลิตภัณฑ์นี้ยี่ห้ออินฟราเรดหัวอลูมิเนียมเอ้า
สกายอีเกิล
อ๋อสกายอีเกิลคุณลูกค้าสกายอีเกิลนี่ไงนี่ไงนี่รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทการต่อแก๊สอะไรเหมือนกันทุกอย่างเลยคุณลูกค้าเพียงแต่ต่างที่ปุ่มด้านบนแล้วก็หัวอลูมิเนียมเท่านั้นเองนะคุณลูกค้าเป็นเตาแก๊สอินฟราเรดหัวอลูมิเนียมโอ้โหสวยสดใส สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครที่มีเตาแก๊สเก่านะก็เรียนเชิญเลยหาซื้อเตาแก๊สใหม่ได้เลยนะครับคุณลูกค้าใครที่จะทำบ้านใหม่แล้วก็หาเตาดีๆหัวเตาดีๆไปใช้ก็เรียนเชิญที่ห้าง Taweekit Supercenter ราคาตั้งแต่ หัว หนึ่งหัวหัวเดียวนะคุณลูกค้านะสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจนกระทั่งถึงสองหัวนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นยังไงล่ะนี่ไงเตาแก๊สนะครับ
เรื่องรับประกัน
รับประกันกี่ปีนะ
สมาร์ทโฮมสามปีครับ
สมาร์ทโฮมสามปีคุณลูกค้า
ฮานาบิชิสองปี
ฮานาบิชิสองปีเห็นไหม
ออโต้หนึ่งปี
ออโต้หนึ่งปีเห็นไหมนี่น้องภูมิผู้รู้ผู้รู้นะฮะผู้รู้ <laughs> ผมก็ตามผู้รู้นะคุณลูกค้าอ้าวทวนอีกที่หนึ่งเนาะสมาร์ทโฮมรับประกันสามปีฮานาบิชิรับประกันสองปีคุณลูกค้านะครับแล้วก็ของออโต้ กี่ปีนะออโต้เนี่ย
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีออโต้หนึ่งปีคุณลูกค้าประมาณนี้ประมาณนี้จุดขายหัวเตาแก๊สของเรานะคุณลูกค้าอยู่ที่แผนกฮาร์ดไลน์นี่ที่มี พัดลมเยอะๆคุณลูกค้าเดินเข้ามาเลยก็จะเจอเตาแก๊สแบบนี้นะหัวเตาแก๊สแบบนี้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 แล้วแดงๆคืออะไรคุณลูกค้าอ่ะโอเคอ่ะตาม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 แดงๆก็คือเป็น เตาอะไรเต่ายี่เต่าเตาเนี่ย เตาย่างเป็นระบบปิ้งย่างคุณลูกค้าเป็นระบบปิ้งย่างอ่าถ้ารุ่นนี้ก็คือมีจุ่มมีจุ่มด้วยแล้วก็ปิ้งด้วยนะต่ออะไรต่อกับอะไรใช้กับอะไรใช้ถ่านคุณลูกค้าใช้ถ่านแบบย่างบาร์บีคิวได้ทั้งหมดเลยคุณลูกค้านะเป็นแบบใหญ่ๆก็มี สองพันสองร้อย บาทนะคุณลูกค้านะ สองพันสองร้อย บาทอันนี้อ่า สองพันสองร้อย บาทนะครับนึกว่าแต่ป๊อปจะอยู่ตรงนั้นจะได้เปิดให้ดูหน่อย <laughs> อ่ะ สองพันสองร้อย บาทเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิดให้ดูคุณลูกค้าอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้ใส่ถ่านคุณลูกค้าใส่ถ่านสบายๆนะแบบนี้นะครับอันนี้คือเพิ่มเติมจากหัวเตาแก๊สที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับต่ำสุดห้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบ บาทคุณลูกค้าเตาปิ้งย่าง บางทีเราไปปิกนิกเนาะอย่างนี้สะดวกที่สุดละใส่ถ่านจุดถ่านสบายๆไม่ต้องหิ้วถังแก๊สไปด้วยอย่างนี้ประมาณนี้คุณลูกค้าอ่ะก็เรียนเชิญกันได้เลยที่แผนกฮาร์ดไลน์ห้าง Taweekit Supercenter กับเตาแก๊สราคาสุดประหยัดแล้วก็อยู่บริเวณหน้าพัดลมตรงนี้คุณลูกค้าเห็นพัดลมก็ใช่เห็นเตาแก๊สเลยนะครับเห็นเตาแก๊สตรงนี้นะคุณลูกค้านะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะ นะ นะ อ๋อ อ่ะภาพมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคอ่ะโอเคนะครับเนี่ยตอนจบซะแล้ว <laughs> อ่ะเรียนเชิญนะที่ห้าง Taweekit Supercenter เตาแก๊สหนึ่งหัวกับสองหัวที่ห้างทวีกิจสอบถามพนักงานขายได้เลยกับน้องภูมิได้นะฮะหัวเร่งหัวไม่เร่งหัวแดงใช้ยังไงมีสายนะแล้วก็การต่อยังไงบ้างแนะนำคร่าวๆได้คุณลูกค้าไปปฏิบัติเองที่บ้านได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกสะดวกด้วยนะสะดวกในการใช้กับหัวเตาแก๊สแบบนี้นะคุณลูกค้าหรือจะเอาเตาแก๊สปิกนิกก็ได้สบายๆมีกระป๋องแก๊สขายให้ด้วยคุณลูกค้าโอเคนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ตามชม Live สดในวันนี้ขอบคุณน้องภูมิแล้วก็ผมปองวรวัฒน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอเจอกันในช่วงต่อไปนะครับตอนบ่ายๆนะฮะสำหรับ Live สดของ Taweekit Supercenter สาระดี มาแล้วเอา ทุกทุกช็อตมีสาระหมดเลยตอนนี้ <laughs> แค่เตาแก๊สยังมีสาระเลยคุณลูกค้าอ่ะโอเคนะจะเจอกันในช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งบ๊ายบาย